สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอามิตรรัก กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยอีกครั้งนะครับสำหรับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยถือเป็นช่องน้องใหม่ที่จะมาแบ่งปันข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ของสะสมประเภทนี้นะครับยังไงก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องรับชมติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดนะครับซึ่งบางท่านอาจจะไม่ทราบเกี่ยวกับเหรียญที่ผ่านมือของพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าเหรียญแบบนี้ราคาสูงนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องบางท่านไม่ได้อยู่ในวงการของนักสะสมนะครับแต่ว่ามีเงินหรือว่ามีเหรียญกษาปณ์ผ่านมือทุกวันนะครับ แล้วก็จะได้ทราบกันด้วยนะครับว่าราคาเหรียญแบบนี้ลักษณะแบบนี้มีราคาสูงสำหรับวันนี้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะมาบอกถึงเหรียญ10 บาทปี 2547 นะครับเพราะว่าปี 2547 นี่ก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เหรียญที่ผ่านการใช้ยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญแต่จะมีเหรียญบางประเภทบางลักษณะนะครับที่มีราคาเกินหน้าเหรียญแล้วสูงด้วย ยังไงก็กดไลค์กดแชร์โดยเฉพาะกดกระดิ่งนะครับยิ่งเพื่อที่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาจะไม่พลาด ข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่องของเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับสำหรับเหรียญกษาปณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับจะมีผลิตมาตั้งแต่ปี 2531 นะครับแล้วก็มาสิ้นสุดปี 2560 สำหรับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 จะมี 2 แบบนะครับก็คือแบบที่เป็นพระเศียรเล็กแล้วก็พระเศียรใหญ่ อย่างเช่นเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญพระเศียรเล็กนะครับและนี่จะเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่สำหรับเหรียญพระเศียรใหญ่จะถูกผลิตมาตั้งแต่ปี 2551 และมาปี 2560 นะครับเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญปี 2547 ที่มีราคาสูงนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับก่อนอื่นเรามาดูลักษณะของเหรียญกันก่อนนะครับลักษณะเหรียญของ เหรียญ10 บาทนี้นะครับ จะเป็นลักษณะเหรียญ10 บาท2สีนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ แล้วก็วงขอบก็จะมีเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ มาดูลวดลายด้านหน้าเหรียญกันนะครับคร่าวๆกันนะครับ ด้านหน้าเหรียญกลางเหรียญมีพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับเห็นพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์นะครับ ภายในวงขอบเหรียญมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็รัชกาลที่ 9 เดี๋ยวมาดูด้านหลังของเหรียญกันนะครับ ด้านหลังเหรียญ จะเห็นนะครับว่ากลางเหรียญเนี่ยจะมีรูปพระปรางวัดอรุณนะครับ อยู่บริเวณตรงกลางนะครับ แล้วก็มีอักษรเบลที่อยู่ด้านบนนะครับ 4 จุดนี้อักษรเบลนี่จะมีเอาไว้สำหรับผู้พิการทางสายตานะครับ ได้สัมผัสว่าเป็นเหรียญชนิดราคา 10 บาทนะครับ แล้วก็มีคำว่าประเทศไทย มีเลข 10 ไทย มีเลข 10 อาราบิกนะครับ แล้วก็มีบาทตรงกลาง นี่คือข้อมูลคร่าวๆนะครับสำหรับเหรียญนี้ปี 2547 นี้กับจำนวนการผลิตนี่ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ 62 ล้านกว่าเหรียญ ก็เนื่องจากว่ามีการผลิตเยอะ ถามว่าราคาใน ผ่านการใช้มีราคาไหมยังไม่มีราคานะครับ เท่าที่เหรียญกษาปณ์ไทยตรวจสอบดูนะครับ ยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญ แต่ว่าเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญจะเป็นเหรียญนี้นะครับ สำหรับเหรียญผ่านการใช้นี่ครับ ด้านหลังนี่ก็จะปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับสำหรับด้านหน้าของเหรียญนะครับ ลองดูนะครับ ด้านหน้าเหรียญจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ด้านหน้าเหรียญบริเวณนี้จะมีรอยยื่นออกมานะครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเหรียญปกติที่ผ่านการใช้นะครับ เหรียญปกติที่ผ่านการใช้ จะเห็นว่าด้านเหรียญที่ผิดปกติจะมียื่นออกมาตรงนี้นะครับ แต่ว่าเหรียญที่ไม่มียื่นอันนี้คือเหรียญปกตินะครับ ยื่นตรงมาตรงนี้เราจะเรียกกันว่าเหรียญเนื้อเกินนะครับ เหรียญเนื้อเกิน แต่ถ้าเกิดยื่นมาด้านหลังเราจะเรียกกันว่าเหรียญมีเรือนะครับ เหรียญมีเรือ แต่ว่ามายื่นด้านหน้า เราจะเรียกกันว่าเหรียญเนื้อเกินนะครับ ถ้ามีเหรียญแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้บอกได้คำเดียวเลยนะครับ ว่าราคาสูงนะครับ ปัจจุบันเล่นกันเกินหน้าเหรียญแล้วนะครับ จะอยู่ที่ 50 บาทถึง 100 บาทนะครับ ก็มากกว่าหน้าเหรียญโดยปกติโดยทั่วไป อยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ เหรียญแบบนี้มีราคานะครับสำหรับวันนี้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีขอบคุณครับ